Mobile Suit Gundam Battle Operation 2สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่กันใน Gundam Battle Operation 2 นะครับ วนกลับมาทำหุ่นในภาค Code Fairy กันต่อ ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็เป็นหุ่นฝั่งตัวร้ายสหพันธ์ที่ใครๆก็หมั่นไส้ครับ กับตัว gm spartan ของ Renato Germi จากหน่วยหมาดำใน Battle Operation Code Fairy นั่นเองครับ ตามชื่อเลยครับ ตัวนี้คือ gm spartan ที่ถูกดัดแปลงมาเป็นพิเศษ เพื่อเป็นเครื่องประจำตัวของ Renato Germi กัปตันทีมของหน่วยหมาดำนิสัยก็หมาตามหน่วยที่ตัวเองอยู่เลย โดยตัว gm spartan ตัวนี้ก็ได้ดัดแปลงให้ตัวส่วนหัวเนี่ยมีความคล้ายคลึงกับกันดั้มนิดหน่อยก็เป็นการหลอกตัวเองว่าตัวเองมีเขากับมีสองตาเหมือนกับกันดั้มพร้อมทั้งได้ปรับปรุงให้ตัวหุ่นนั้นมีศักยภาพในการยิงที่ดี แล้วก็สามารถจู่โจมระยะประชิด ก็เรียกได้ว่าเป็นเครื่องประจำหัวหน้าหน่วยเลยก็ว่าได้ ซึ่งเราก็จะได้เห็นหุ่นตัวนี้ในช่วงในตอนที่หน่วยหมาดำเริ่มบุกไปยังทีนานอกหรือว่าบ้านของกลุ่ม Noisy Fairy ที่อยู่จนมาถึงตอนจบเรื่อง ซึ่งการปลดตัว gm spartan ของ Renato Germi นั้นจะสามารถปลดได้จากการที่เล่นในเรื่องของ Battle Operation Code Fairy ใน Volume 3 ตั้งแต่ Chapter 11 ถึง 15 แล้วก็ EX ในระดับ Hard นะครับ ซึ่งก็หมายความว่ายิ่งยากเนี่ย มันจะต้องมีความสามารถดีแน่ๆ เราก็มาดูกันว่าตัวหุ่นนั้นทำอะไรได้บ้างในเกมนี้ถึงได้ปลดมาอย่างยากลำบากนะครับสำหรับตัว gm spartan ตอนนี้ก็เป็นเพียงเลเวลเดียวนะตอนนี้ cost 450เป็นหุ่นสายฟ้า เราก็มาดูกันว่ามีอาวุธอะไรบ้าง อย่างแรกก็เป็นอาวุธที่สามารถเลือกได้นะครับ ผมใช้ Short Beam Rifle ซึ่งเป็นอาวุธที่ตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับ ก็เป็นยิงทีเดียว stun เป็นปืนกระบอกเดียวกับของ G-Line Standard Armor จากต่อมา Twin Beam Saber ก็ฟันทั้งหมด 2 ที วิธีการฟันก็จะคล้ายๆกับดาบของตัว GM Sniper Custom นะครับ แล้วก็อย่างต่อมา Double Beam Gun หรือว่าปืนคู่ ก็เพียงแค่กดยิงออกไปก็จะเป็นการยิงรัว ถ้าโดนประมาณ 3-4 ชุดก็ทำให้ stun ได้ เป็นอาวุธตอด แล้วก็ Missile Launcher ที่ไม่ธรรมดาเพราะว่ามันสามารถ homing ได้นั่นเอง มีทั้งหมด 2 ลูก แล้วก็อาวุธอย่างต่อมา Smoke หรือว่าควัน เอาไว้พรางตัวในเรดาร์ แล้วก็อย่างสุดท้ายครับ Hand Grenade ระเบิดมือ มี 3 ลูก หมดแล้วครับอาวุธทั้งหมด เรื่องการ boost ก็ตัวหุ่นตัวนี้มี Maneuver อยู่ทำให้หุ่นทนทาน แล้วก็ evade ได้1ที มาดูท่าเคาน์เตอร์ เป็นท่าจับกดนะครับ เท่าที่เห็นอาวุธของตัวหุ่นไปแล้วก็ไม่ต้องพูดถึงความเล่นง่าย ถือ beam stun นัดเดียวมีปืนคู่แถมยังมี missile homing อีก ถึงคุณเห็นอาวุธยิงมันจะเยอะแต่ว่าเวลาเล่นจริงๆ เล่นระยะใกล้นะครับ ง่ายๆเลยก็คือกดยิงฟันล้ม เสร็จ เอาปืนออกมาโลหน่อยนึงก็ได้แล้วก็เปลี่ยนกลับมาเป็นดาบทีหนึ่งถือว่าเป็นตัวที่หนึ่งหนึ่งเก่งมากๆเลยตัวหนึ่งครับ ด้วยอาวุธหยุดหลายอย่างแถมยังมีระเบิดควันเอาไว้เนียนอีกด้วยทำให้เวลาไปไหนมาไหนก็สามารถหลบหลีกแทรกซึมได้บ้าง แต่ปกติผมเห็นคนเล่นตัวนี้ก็จะเล่นแบบว่ายิง beam นัดเดียวแล้วค่อยเอาปืนพกซึ่งมันก็ทำได้ มีอีกวิธีหนึ่งแบบว่าง่ายๆเลยก็คือดัก ยิง missile จากที่ไกลก่อนแล้วก็ค่อยเปลี่ยน beam มาต่อ ถ้าต้องการความ ชัวร์ในการ stun ศัตรูก่อนเข้าไปแทงนะครับ เป็นเพียงแค่จิมสปาร์ตันที่หลอกตัวเองว่าเป็นกันดั้มแท้ๆแต่ว่าศักยภาพนี่สมแล้วละครับ ที่มันปลดได้ยากลำบากที่สุดในบรรดาของหุ่นที่ปลดมาจากเกม Code Fairy นะครับโอเคงั้นก็เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัวจิมสปาร์ตันของเรนาโตเจอร์มี่นั้นผมจัด part ไว้ยังไง สำหรับจิมสปาร์ตันของเรนาโตเจอร์มี่ที่ผมมีอยู่ก็เป็นหุ่นเลเวล1 cost 450 part ที่ผมจัดเอาไว้ก็มีดังนี้ ขาเลเวล2 thruster เลเวล2กับ1 Space Frame เลเวล1 High Spec Cruise Control เลเวล1เกราะเลเวล5แล้วก็กัน beam เลเวล1เห็นค่า status แล้วก็ไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกครับ ถึงเปลือกนอกมันจะดูเหมือนกันดั้มแต่ว่าข้างในมันก็ยังเป็นจิมอยู่ เรื่องความเปราะบางก็ไม่ต้องพูดถึงครับ แต่ในเมื่อมันแถมช่องบนมาให้เยอะกว่าช่องล่างๆ เลยไม่อาจหลีกเลี่ยงที่จะต้องใส่พวกของที่ทำให้ฟันแรงๆ หรือไม่ก็ boost เยอะๆแทนนะครับ อย่างมากก็จะใส่พวกเลือดได้แค่ model frame เลเวล2แต่ว่าผมไม่ใช้เอาไปใส่ boost ให้มันเยอะๆเวลาไปไหนมาไหนได้จะได้สะดวกนะครับพร้อมกับเพิ่มความเร็วให้กับตัวหุ่นนิดหน่อย ที่สำคัญก็คืออย่าลืมขามันด้วยเปราะบางทั้งค่าป้องกันแล้วก็ขานะครับ ส่วนเรื่องอาวุธก็มันสามารถ mod ได้ระหว่าง Short Beam Rifle ของ G-Line Standard กับ Hyper Bazooka Modify ของ Gem Custom ใช้ Short Rifle นะครับ ของดีที่สุดละ ส่วนอาวุธที่เหลือก็เป็นอาวุธที่ ติดไว้กับตัวของ Gem Spartan อยู่แล้วนะครับ ส่วนเรื่อง skill ก็มี Balancer ฟันแล้วพุ่งต่อได้ มี Controller ฟันได้ 2 ที มี Maneuver ทำให้หุ่นทนทานตอนพุ่ง มี Quick Boost กระโดดไวขึ้นกินได้ 2 ที แค่นี้แหละครับ skill ของมันทั้งหมดเข้าใจง่ายๆครับ ประมาณนี้ ในเวลาของหุ่น Code Fairy ที่ผมลองเล่นมาก็รู้สึกว่าจะถูกใจตัวนี้มากที่สุด ด้วยความที่มันเล่นง่ายแล้วก็ไม่ต้องคิดเลยเยอะ มี skill หลายอย่างที่พอให้เราเข้า1-1ได้ แต่ไม่ใช่ว่าให้เล่นเอาไปแทงอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ คือเป็นตัวที่ค่อยๆเข้าไปเรื่อยๆนั่นแหละ ถ้าหาจังหวะ1-1ได้เนี่ยค่อนข้างจะได้เปรียบพิเศษนั่นเองครับ งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าสำหรับตัวจิมสปาร์ตันของเรนาโตเจอร์บี้นั้นเมื่อลงสนามจริงแล้วจะเป็นยังไงไปดูกันครับ
คนคุกคนกุ๊กอ่ะแบบไม่ได้ร้านแบบห้าดาวรีเลิศอะไรขนาดนั้น
คนคุกหรือคนกุ๊ก
เพราะว่ามันไม่เอามิชลินด้วย
ยางรถยนต์เลย
มันกาก
มันบอกว่ามิชลินทำอาหารไม่อร่อยเท่ามัน แต่ว่ามิชลินไม่เก่งเท่าหรืออะไรนี่แหละ
แต่มันเจ๊งเลย
เออแต่มันจริง
เพราะแม่งไม่เอาอ่ะ
<laughs> อาจารย์กอร์ดอนแรมซี่อะไรนั่น
มันไปปากดีเกินไปไง
เออ
มันเก่งแต่แม่งปากแม่งแบบ
ก็ถูกแล้วอ่ะเก่งแต่ปาก
แต่มันไม่ได้เออมันไม่ยอมท่าสร้างชื่อเสียงเยอะแบบ เขาให้รางวัลก็ไม่เอาไอ้เฮีย
เป็นตัวเฮียอะไรวะเนี่ย
จิมลีโอไนดัส
ตัวเฮียอะไรวะ
ตัวในภาคโค้ดแฟรี่ ภาคเฟม วันหนึ่งต้องตามไปเสือก่อน
เป็นมีที่
แม่งตามมาช่วยละ เฮ้ยโอ้โห เอาเลยวะ ไม่เป็นไร กูแค่ตัวล่อ
พักเฟมมินิ
สวย กาซาซีฮามานเหรอฮะ ฮามานเหรอฮะ ออกไปแล้ววะ โอ้หุ่นอีมิกนี่ว่ะโห
มันเฮียอะไรวะ
เฮฟวี่กันดั้มสุดที่รักมึงไง
คุณสรวิทย์อีกแล้ว
กูไม่เคยเล่นมันเลยนะ
อ๋อเหรอก็เห็นมึงชอบหยิบมันเยอะ
สรวิทย์ไม่ได้เล่นหุ่นดำน้ำอ่ะ
หุ่นดำน้ำว่ะ
วันดี
<laughs> เฮียยังไม่โดนเลยสัตว์ เคิร์ฟ
สถานที่ต่อสู้ของฉันน่ะคือในน้ำ
เฮียอะไรเนี่ย
อืม
สรวิทย์กล่าว
เจ้าไอ้เฮียไม่เคยพูด
เออเก่าที่เลย
ยิงหลัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นคาบ้านเล่นคาบ้าน
เอาละไอ้เฮียเวลานี้มันคาบ้าน
<laughs> ทำไมกูเล่นเกมนี้กูเจอแต่คาบ้านวะ
อาปอ
เออคาบอเฮ้ยขอโทษ <laughs> เออตามสบายพี่ตามสบายตามสบาย
เชี่ยยังมีคนเล่นไอ้เฮียโดวาตรงนั้นเนี่ยโดวาขวานใหญ่เนี่ย
มันคนละตัวไอ้สัตว์อันนี้โดวัตไอ้นี่โดวัตคัตตอม ไอ้โดวัตขวานใหญ่มันไม่มีบีมเว้ยเอ้ารออะไรเหี้ยอะไรครับส่งของไปดิสัตว์ ส่งของไปเซอร์ไพรส์มัน เอาเฮียแม่งแตกกันหมดเลย ไม่คุ้มเลยเนี่ย
ไม่น่าเลยเฮีย
อุตส่าห์คาบ้านเกือบจะคาบ้านนั่นละ เฮียกูรีบหนีก่อนเลยสัตว์ อันตราย
เชี่ย ไอ้กันเทงปัญญาอ่อนนี่หว่าไอ้สัตว์
โอ้มันอุตส่าห์เปิดท้ายให้กูอย่างดี แน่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 แม่งลอยขากูไอสัตว์เดี๋ยว
โอ้ยเฮียโดนทีเดียวขาเกือบแตกกูอะไรเนี่ย
โอ้เฮียนี่ก็เป็นจิมมึงอย่าลืมด้วยที่กูขับนี่จิมด้วย ถึงมันจะเติมเขาให้เหมือนกันดั้มเลย
ขึ้นเติมเขา
ไอ้เฮียกันดั้มกีมันเยอะไอ้เฮีย
เออ
ต้องจิมมันหน้าตามันแบบไม่เหมือนจิมจิมเกย์อะ
มันต้องมองมันเป็นกันดั้มเกย์มากกว่าจิมเกย์
ไอ้เหี้ยแม่งกูฟันล้มไปเป็นชาติแม่งเพิ่งไอ้นี่เหี้ยชิบหาย
ก็เหมือนบูเดที่นี่อะไอ้เฮียหน้าตาก็เหมือนกันดั้มนะไอ้สัตว์แต่ ทำไมบูเดที่นี่อะ
เออ เฮ้ยหวัดดีหวัดดีหวัดดีมิกหวัดดี ลอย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 แจ๊ะอ้าวแตกละ ยึดฐานนี่ครับรอยเฮียอะไรโอ้โหเฮียแม่งแตงไรไอสัตว์วางระเบิดเดี๋ยวได้แล้ว มาละมาละ เฮ้ยมึงไม่น่ารีบชนเลย
แก
มิสไซล์ก็พอ
เชี่ยแล้วทางนี้มีประโยชน์ที่อะไรเนี่ย
เอาก็เป็นตัวล่อตีนให้กูไง หน้าที่ของมันเนี่ย มีประโยชน์สุดละแล้วนี่มึงมาทำไมเนี่ย มึงมาทำไมฮะ <laughs> ไปมหากรรมมหากรรม ชนต่อชนต่อไม่ต้องไปไม่ต้องไป
มันแกล้งเด็กเลย
เฮ้ย
มันแกล้งเด็กเหี้ยเดี๋ยวทางก็ระเบิดแล้วน่ะ
ไม่
เอาละ
เด็กนะ ฝั่งมันก็ยศเยอะนะ
ดูสกอร์เลย
ไม่เดี๋ยวมึงดูตอนระเบิดเนี่ย
ไอ้เหี้ย
เนี่ยเริ่มสูสีแล้วสูสีแล้ว
อ๋อรัสเซียต้อง
ต้องปล่อยให้มันระเบิดฐานเนี่ย หนทางคนสู้ไม่ได้ก็ไปวางระเบิดนั่นแหละเกมนี้สไตล์ แล้วไปยึดฐานทำที่อะไรตรงนั้นอะไรอย่างงี้สัตว์
เอาไม่ดูอะไรข้าง
กูรู้มันมาข้างๆแต่กูจะแอบเนียนมาข้างหลังก่อนรอก่อน กูเล่นงี้เลยอะ
อืม
ล่อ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  กูแตกแล้วครับโชคดีเฮ้ย
เฮ้ยยังไม่ตายว่ะ
ฟันแม่งไอ้สัตว์ <laughs> แล้วมึงไม่เอาปืนถั่วยิงวะ <laughs> ต้องให้กูตายก่อนถึงจะยิงให้มันตายใช่ไหมเนี่ยฮะเอาละครับมีคนกำลังจะโดนลอยขาหรือเปล่าไม่โดนเว้ย มึงอยู่คนนั้นคนเดียวมึงโดนระวังโดนนะ กูอะไรจะพูดว่าเอานี่ดีกว่า เดี๋ยวมึงเจอซาลิดเอายังไม่ตายละ homing missile แจ็คพอต ไปไหนมาเล่นกูก่อนเร็วเดี๋ยวแป๊บนึง ไม่ไปเดี๋ยวกูไปทางนี้เองมา
เนี่ยมันขึ้นมาหามึงอะ
ขึ้นมาทำควยอะไรขึ้นมาทำไมขึ้นมาทำไม เอ้ยอะไรอะไรอะไร
เออบรรยากาศไอ้เหี้ยบรรยากาศ
ฟันมั่วฟันมั่วฟันมั่วนี่สตาร์ทต่ออะ แป๊บนึง มึงออกไปสักคนดิ แม่
ฟันได้ที
แล้วมึงไปรอกันไอ้เหี้ยมันไปเกิดตรงนั้นกันหมดเลยสัตว์ไอ้พวกเหี้ยนี่เหลี่ยมจัด
ทำไมมันจะไประเบิดตานะ
เปล่ามันระเบิดไปแล้วแต่
ระเบิดไปแล้วไอ้เหี้ย
มันคือจุดเดียวที่มันเกิดได้เว้ย
เอามันระเบิดได้ทีเดียว
เออได้ทีเดียว
ก็บึ้มบ้านแล้วก็คือบึ้มเลยแต่ไม่ได้แต่แค่แต้มหายไปเยอะเฉยไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าเกิดไม่ได้ ต้องแบบโอเปอร์เน็กไอ้เหี้ยบึ้มฐานที เกมจบเลยสัตว์
ไอ้เหี้ยรอเป็นหมาอะไรไอ้เหี้ยเกม
<laughs> บึ้มฐานทีไม่เหี้ย เกมพังเลยสัตว์
มันปรับมันแพ้แหละถ้าฐานตำเริ่ม
ใช่มันเสียแต้มเยอะมากเว้ย
เออเยอะแบบทันทีที่ว่ามึงกูไม่กลับมาไอ้เหี้ย
เออ แจ็คพอต ออกมานะออกหลังมันออกหลังมัน
แล้วเราอยากให้โอเฟอร์นี่กลับมา
โอ้ย
อืมยากด้วยว่า
เห็นหุ่นแฟนตาซีเยอะกว่า
ยากเลยใครๆก็ยากทั้งนั้นแหละ
ใช่มันเป็นจะตีเว้ยมันไม่ได้คุณ
หุ่นมันซีเยอะกว่าเนี่ยวัดความเป็นคนได้มากกว่าอีกที่เกมที่นี่แม่งเกมลุมอย่างที่เห็นตอนเนี้ย
ไอ้ยาเกียร์เกียร์ตามสามารถเล่นกิมโง่ๆถ้าดีชนะคุณทุกตัวในเกมได้ด้วย
ฆ่าคนได้เออ
อืมดับเบิลโอดับเบิลโอนี่ก็แพ้จิมได้อะ
ใช่
เออแพ้กิมได้
ได้
โอเค
เกมแม่งวัดฝีมือ ไอ้เหี้ยสองสองลุมลุมหนึ่งสามลุมหนึ่งเอาตัวรอดยังได้เลยถ้าเล่นเก่ง
เออแล้วท่านเล่นหุ่นโกงด้วย <laughs> หุ่นโกงที่ชื่อว่าโมบทอนลูปัสเล็กไอ้สัตว์
หุ่นโกงกูให้ห้าตัวเลยสัตว์
มาที่เกมพังเลยเหี้ย แล้วมาแบบไฟนั่นไม่ได้ด้วยเนี่ยเห็นป่ะมึงเห็นยศป่ะมันไม่ได้ไก่กาด้วย
เฮ้ย
อ๋อ
เออเอ็ดลบว่ะ
เออ อย่าหาว่ากูตบเด็กไม่เอาไม่เอา <laughs> ไม่เอา
ไอ้บังตบเด็ก
ตบเฉย
ไม่น่าเลย